ระยะทางกว่า 140 กิโล จากกรุงเทพถึงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีสำหรับใครที่อยากหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองหลวงที่แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในวันนี้ทางทีมงาน Intrend Design ไม่ได้พาทุกท่านมาเที่ยวนะครับทางเราได้รับความไว้วางใจให้ผลิตและติดตั้งป้ายไฟประจำตลาดโรงโป๊ะ เราจะพาทุกท่านมาชมขั้นตอนการติดตั้งตั้งแต่แรกกันเลยนะครับ นำตัวป้ายเข้ามาเสียบเข้ากับตัวฐานที่เราเตรียมเอาไว้แล้วก็จัดการต่อสายไฟที่ฝังลงมาอยู่ใต้พื้นดินร้อยน็อตเพิ่มความแข็งแรงนะครับ จัดการเดินสายไฟต่อระบบเมนไฟกันน้ำ ตู้นี้เป็นตู้ control นะครับเรามี magnetic มี timer มีเบรกเกอร์พร้อมอยู่ในตู้ ติดตั้งงานลูกค้าก็ตรวจอยู่ทุกขั้นตอนนะครับลูกค้าก็เป็นอบต.ในเขตตัวเมืองชลบุรีนะครับ ตัวนี้เป็นโลโก้ป้ายกัดกดสแตนเลสสองด้านมีความเด่นสง่าเงานะครับ ตอนระหว่างติดตั้งเราก็ได้ตรวจสอบทุกอย่างอย่างพิถีพิถันนะครับ ตัวนี้เนี่ยอยู่ตรงริมตลาดโรงโป๊ะจะเข้ามามองเห็นได้ชัดเลย ชุดนี้เป็นไฟสปอตไลท์ไฟ LED ที่ส่องด้านหน้าป้ายอีกชั้นหนึ่งนะครับ สายไฟร้อยลงพื้นมีตัว clamp ล็อกจับสายไฟ ตรงนี้นี่ติดตั้งเสร็จก็จะมีการเทปูนกบลงไปเลยนะครับ ร้อยสายไฟเข้าใต้ตู้ control ติดตั้งเสร็จแล้วเราก็รวบสายในตู้ control ให้เรียบร้อย เราเช็ดด้วยน้ำยาขัดสแตนเลสโดยเฉพาะอีกขั้นตอนนึงนะครับ เช็ดทุกจุดทุกมุมเพิ่มความเงางามให้กับลูกค้า ร้อยท่อสายไฟนะครับเรียบร้อยหนูไม่มีทางกัดแน่นอนครับตรงนี้ เราก็ตั้งเวลาให้ลูกค้านะครับ ไฟเปลี่ยนสี RGB นะครับ นึกถึงงานป้ายนะครับ อย่าลืม Intrend Design ให้เข้าไปช่วยดูแลให้กับธุรกิจของท่าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ